ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่าไมด์เธอเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเก่าหลังหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวที่มีอดีตสยดสยอง เมื่อไมด์เข้าไปสำรวจภายในบ้าน เธอก็พบกับกระจกบานใหญ่ในห้องนอน ซึ่งมุมหนึ่งของกระจกมีข้อความบางอย่างที่เขียนอยู่ด้วยลิปสติกสีแดง อย่าลืมฉัน ในตอนแรกไมด์คิดว่าเป็นแค่การเขียนเล่นๆ ของเด็กๆ หรือคนก่อนหน้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศมืดมนรอบตัว และพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เกิดขึ้นตลอดเวลา ทุกคืนเมื่อเธอเข้านอน เธอจะได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มา เสียงที่เหมือนร้องไห้สะอื้นและซาบซึ้งในความเศร้า หนึ่งคืน ขณะที่ไมด์อาบน้ำอยู่ เธอสังเกตเห็นว่าเงาของเธอในกระจกเริ่มขยับขึ้นและลง แม้ว่าเธอจะยังยืนอยู่อย่างสงบ เมื่อเธอหันหน้าไปทางกระจก เงานั้นกลับไม่ยอมทำตาม แต่กลับวาดออกมาเป็นรูปหน้าเศร้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ความกลัวเริ่ม invade ความคิดของไมด์ในที่สุด ความอยากรู้สะกดใจเธอ เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวที่เคยอยู่ที่นั่น และค้นพบว่าหญิงสาวในกระจกคือลิน ผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ และได้หายตัวไปอย่างปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นอย่างไร จนกระทั่งไมค์พบว่าลินยังคงต้องการความช่วยเหลือให้ผู้คนไม่ลืมเธอ ไมค์จึงตัดสินใจลองลบข้อความบนกระจก แต่เมื่อเธอทำอย่างนั้น ตัวอักษรกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง และเพิ่มขึ้นมากับความทรมานของหญิงสาวในกระจก ความหลอนได้ถูกปล่อยออกมา ทุกเสียงที่ได้ยิน เริ่มเป็นเสียงขอความช่วยเหลืออย่างจริงจัง สุดท้ายไมค์ตระหนักว่า เธอไม่สามารถทำลายความทรงจำนั้นได้ แต่สามารถสื่อสารกับลินได้ เธอเริ่มพูดคุยด้วยใจและช่วยเหลือหญิงสาวให้รู้สึกได้รับการจดจำ จนประโยคที่เขียนในกระจก เริ่มเปลี่ยนไปว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน จนกระทั่งวันหนึ่งไมค์ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้น เธอเหลือบมองไปที่กระจกและเห็นคำว่า ไปแล้ว ก่อนที่จะเดินออกมาทำให้เธอรู้ว่า การไม่ลืมคือการให้ชีวิตใหม่แก่ผู้ที่จากไป